มีตัง มีตังเอ้ย มีตังเอ้ย ใครเอ่ยเอ๊ะ ใช่มีตังไหม ใช่มีตังไหมคะ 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 ดูสิใช่มีตังไหมลูก หืมตื่นเช้ามาอารมณ์ดีอะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มให้ยายพรดูหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยค่ะไอ้เน่งเน่งเอ้ย อะไรดูทีดูทีมีตังมีใช่มีตังไหมลูกอืม ไหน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 ใช่มีตังไหม ใช่มีตังไหมคะ เออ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 นี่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 มีตังหรือเปล่า น้องมีตังหรือเปล่าตื่นขึ้นมาใจอารมณ์ดี เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นมีตังไหมคะเห็นมีตังไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เห็นมีตังไหมคะตื่นขึ้นมาเป็นยังไง ตื่นขึ้นมาอารมณ์ <laughs> มีตังเอ้ย มีตังเอ้ยหน้าทำไมถึง โหตุยูแบบนี้ฮะ มีตังเอ้ย มีตังเอ้ย เจาะถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะ <laughs> มีตังเอ้ยหืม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  ตื่นขึ้นมา น้องมีตังก็อารมณ์ดีค่ะ น้องมีตังก็อารมณ์ดีค่ะ อยู่กับคุณยายค่ะ อยู่กับคุณยายค่ะ เอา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  เว้ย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 แค่นี้พอแค่นี้พอ พอไหม น้องมีตังพอไหมคะ หืม หืม น้องมีตังพอไหมคะ พอไหมคะ น้องมีตัง มีตังเอ้ย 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 <laughs> มีตังเอ้ยเนี่ยเนี่ยดาราไหมเนี่ยฮะ มีตังเป็นดาราไหมเนี่ย เป็นดาราไหมเนี่ย ดาราไหมเนี่ยดารามีตังไหมเนี่ย ตื่นขึ้นมาอารมณ์ดีไหมคะ ตื่นขึ้นมาหนูกินนมแล้วค่ะ อารมณ์ดีแล้วค่ะ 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 มีตังเอ้ย <laughs> มีตังเอ้ย <laughs> เอาแค่นี้ก่อนนะคะมีตังเอ้ย